โดยลำดับต่อไปครับ ขบวนเรือนั้นทุกปีท่านจะสังเกตนะครับ ผู้นั่งมาในเรือลำแรกนั้นจะสวมอาภรณ์เป็นสีขาวล้วน นี่คือสัญลักษณ์ตัวแทนศรัทธา ของพี่น้องประชาชนขึ้นทะเบียน ให้ประเพณีอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ มีสองท่านนะครับที่นำคณะมาร่วมในพิธีวันนี้ ซึ่งนั่งมาในเรือ พุทธบูชาเรือลำแรกนะครับ ท่านแรกคือ นางสศิธรสุวรรณวดี หัวหน้าส่วนราชการ
เสด็จ ประเวทดาว ชลาลัย ทรงรัตนะ ให้ สองฝั่งแน่นชะเต็ม ขนาด ชะน้อมนมั
สืบมาแต่โบราณกาลสู่ปัจจุบันกาล คือประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ประเพณีที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของผู้คนแห่งสายน้ำป่าสัก ให้เป็นหนึ่งเดียวมาเป็นเวลากว่า ห้าร้อย ปี ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านเจ้าเมืองพร้อมด้วยกรมการเมืองหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตรงกับที่นั่งท่านประธาน สงบนิ่งเพื่อให้ท่านประธานและผู้ร่วมพิธีตั้งจิตอธิษฐาน ความสงบร่มเย็นยั่งยืน ความเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์พูนผล สะดวกปลอดภัย ความรักความสามัคคีและพร้อมเพรียง ของชาวเมืองเพชรบูรณ์ และพี่น้องชาวไทย พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์กลางแม่น้ำป่าสักในวันศาสตร์ไทย แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชรปุระ สืบสานประเพณีของปวงเหล่าชน คนลุ่มแม่น้ำป่าสัก จะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
ผลการเสี่ยงทายทิศที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่หนึ่ง ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ฟ้าฝนตกต้องเกื้อกูลตามฤดูกาล เพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ มาสู่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทาย คำอธิษฐาน ที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่สอง ได้แก่ ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่สอง ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าขายและการอุตสาหกรรม นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูน มาสู่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
สาม ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้ประชาชนทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้ และทันต่อเหตุการณ์อันเที่ยงตรง ดำรงอยู่ในความเสียสละ และปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความรุ่งเรืองจำรูน มาสู่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิ
สาธุ
ด
ผลการเสี่ยงทายทิศที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่สี่ ได้แก่ ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่สี่ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้เกิดผลความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา ชาวประชามีศรัทธาเลื่อมใส ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดี จงบังเกิดมี แก่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
สาธุ
ผลการเสี่ยงทาย ทิศที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่ห้า ได้แก่ ทิศใต้
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้การคมนาคม ตลอดจนสาธารณูปโภคทั่วไป มีความเพียบพร้อมทุกแห่งหน ส่งผลให้มีความสุข สะดวกสบาย จงบังเกิดแก่หญิงชายชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
สาธุ
ผลการเสี่ยงทาย ทิศที่จะประกอบพิธีดำน้ำครั้งที่หก ได้แก่ ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่หก ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งหลาย ปราศจากอันตรายและภัยธรรมชาติทั้งปวง ลุล่วงสู่ความสงบร่มเย็นเป็นทวีคูณ จงบังเกิดแก่ชาวเพชรบูรณ์และชาวไทยด้วยเถิด
สาธุ
ณ บัดนี้ การประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศรัทธาเหนือกาลเวลา สู่พุทธบูชาแห่งอาเซียน ของชาวเมืองเพชรบูรณ์ พิธีที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของผู้คนเป็นหนึ่งเดียว ได้เสร็จสิ้นลงโดยโดยความราบรื่นเรียบร้อย
สนุกสนานกับมันมากขึ้นครับ
ครับนี่คือหัวใจแบ่งปันนะครับ นะครับประเพณีที่เราสืบสานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณตื่นเช้ามาตั้งใจ
ต่อมือได้นะครับต่อมือได้นะครับเมื่อได้รับแล้วก็ลองชิมดูเขาบอกว่ากายศาสตร์ต้องทานคู่กับกล้วยไข่
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการชูรส ตอนนี้เรือเมื่อท่านใดได้รับแล้วทานเลยนะครับทานเลยนะครับบางท่านบอกโอ้เป็นของมงคลนำไปเก็บไว้ระวังผึ้งเนี่ย ได้รับแล้วทานเลยนะครับลองดูว่ากระยาศาสตร์ของวัดโบสถ์ชนะมารจะอร่อยขนาดไหน แบ่งปันกันครับ ได้ทั่วถึงทั่วหน้า
ครับ
นะครับ
แล้วก็แน่นอนครับว่าปีหน้าฟ้าใหม่ด้วยนะครับอีกหนึ่งปีเต็ม แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับบรรยากาศอย่างนี้จะเกิดขึ้นที่เมืองเพชรบุรีเมืองเพชรบูรณ์ของเรา วันนี้กราบขอบคุณท่านประธานขอบคุณท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านดรวสันต์โพธิ